ยามเช้าวันหนึ่ง มีหญิงสาวชื่อเป่าเป้ย เธอกำลังเดินเล่นในสวนหลังบ้าน กับแมวน้อยสีขาวที่เธอเคยเก็บมาเลี้ยง เธอตั้งชื่อให้มันว่าจูเนียร์ จูเนียร์กลายเป็นเพื่อนคู่ใจของเป่าเป้ย พวกเขามักวิ่งเล่นด้วยกันจูเนียร์มักจะติดตามเป่าเป้ยไปทุกที่ และทั้งคู่ก็สร้างความผูกพันกัน วันหนึ่ง ขณะที่เป่าเป้ยและจูเนียร์กำลังเดินเล่นในป่า พวกเขาพบกับรังนกที่ตกลงมา เป่าเป้ยจึงใช้ความอ่อนโยนและความอดทน ช่วยนำนกน้อยกลับรังของมัน จูเนียร์ก็ช่วยด้วยการนั่งเฝ้าดูอยู่ใกล้ๆ เพื่อให้แน่ใจว่านกน้อยจะปลอดภัย เป่าเป้ยรู้สึกภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือสัตว์ที่ต้องการความช่วยเหลือ และจูเนียร์ก็ได้รับคำชมเชยจากเป่าเป้ย เราร่วมมือกันช่วยเหลือนกน้อย ทั้งคู่ก็ได้สร้างความทรงจำที่ดีต่อกัน เรื่องนี้สอนให้เราเห็นถึงความสำคัญของมิตรภาพ ความเมตตาและการช่วยเหลือผู้อื่น